ค่ะสวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม่มแหม
สวัสดีครับ โอ้ โหเออ
เมื่อกี้นั่งเมาส์เมียเพลินเลยนะ
เพลินเลยครับ
โอ้โห
แต่เมื่อกี้ถามยังว่าจะอยากได้ลูกกี่คน
ตั้งใจเนี่ยอยากมีสี่คนครับ
เมียหรือลูกสี่เนี่ย
เมียสิครับพี่ลูกจะมีเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ลูกลูกสี่ลูกสี่
คนคนที่สองเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อยากน้องนิวอยากได้ผู้หญิงจะพยายามทำออกมาให้เป็นผู้หญิง
แต่กว่ามันจะได้เนี่ยมันก็ต้องมีการปลุกเร้าอารมณ์อะไรกันสักนิดเนี่ย
เอาละเติมรักกันยังไง
ช่วงแรกๆมันจะมีปัญหานิดนึงคือผู้หญิงเนี่ยเวลาให้นมให้เป็นความรู้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะผู้หญิงเลยมันจะเหนื่อยมากเพราะว่าเด็กต้องกินนมทุกสองชั่วโมงครึ่ง
อ่าฮะ อ่าอ่า ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องจะนอนเนี่ยไม่ได้นอนแน่นอนอ่าสระผมบางคนยังไม่มีเวลาสระเลย
ไม่เป็นเวลานะ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นให้นมให้นมเสร็จต้องไปปั๊มนมต่อหัว
อืม
ฟูบางทีเราเป็นสามีเราอยากจะไปสะกิด
อ่า
กิจกรรมกันหน่อยไหมกิจกรรมหน่อยไหม
อ่าเจาะพรึมพรึมพรึมเจาะพรึมพรึมไม่ได้ยังไง
แต่ อ่า เห็นทรงมันแบบเหมือนคนเมาค้างอ่ะ มันก็ไม่ได้แล้วถูกไหม
หมดอารมณ์หมดอารมณ์
อารมณ์ feel มันไม่เกิด
อารมณ์ feel มันหายเหรอ
เออเออ feel มัน
เออ
อ่าฮะ
ไม่เกิดหรือบางครั้งเขาพร้อมแต่เขาอาจจะไม่ได้ไป
ไม่รู้จะบอกไง
เขาอาจจะไม่ได้ไปทำผมเพราะว่าอยู่บ้านเป็นสี่ห้าเดือนอ่ะ
เออ
อ่าฮะ
เราก็แยกไม่ออกว่า
กระเซาะกระเซิง
ว่าไอ้ทรงไหนที่มันพร้อมไอ้ทรงไหนที่มันไม่พร้อม
มันไม่มีสัญญาณบอกเราใช่
ไม่มี
เออ
ไหม
ใช่พอหลังๆเนี่ยพอมารู้จักกับ Madame fin เนี่ย
อ่า
เออ
เออเขาจะเหมือนกับพอเขาฉีดปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยโอ้ยตอนนี้คือเขา
เขาพร้อม
fresh
โอ้โ
อ่า
ใช่ มันมันเป็น
ห
เออ
สัญญาณบอกเรา
สัญญาณชีพมา
ใช่เราไม่ต้องไปเดาเอาเอง
เออเออ
เออ
ไม่ได้หันไปขอบตากูเป็นหมีแพนด้าแล้ว
มึงยัง
กูน่าจะอยากนอนมากกว่าอ่าแต่พอกลิ่นมาปุ๊บเรารู้แล้ว
เฮ้ย
อ๋
เออ
เอ้ยเขาตอนนี้
อ
เฮ้ย
เขาแบบ fresh นะ
เออดี
อ่า
แล้วเพชรจ้าชอบกลิ่นนั้นด้วยไหม
ใช่ครับดมแล้วมันรู้สึกแบบเออเขาสดใส
อือฮึ
เออ
เออ
ผมอยากรู้ว่าเวลาพี่ได้กลิ่นน่ะ
เออ
เออ
แล้วแบบเฮ้ย มันจะต้องใช้เวลาแน่ๆเลย
ใช่ใช่ถ้า
เขาฉีดเขาฉีด
เขาฉีดกลิ่นไหน
ฉีดมา
เขาฉีดกลิ่นไหนพี่เขาฉีด
เขาฉีดกลิ่นไหน
กลิ่น
กลิ่นไหน
กลิ่นไหน
ไหน
น้องนิวชอบชอบชอบสีแดงนี่ครับ
สีอะไร
อ่
นี่ครับ Fin in Love
เอ
า
ฟิ
อ Fin in
Fin in Love
นเลิฟ
ใช่ครับ
Love
เพราะฉีดปุ๊บคุณรู้เลยว่า
ผมรู้เลยว่า
อืม
เขาพร้อม
ตอนนี้เขาสดใสสดชื่นมาก
เออ
เออ
ใช่ครับ
เออเออ เออเขาเขาบอกสัญญาณกันเนาะ
อืม
เออ
เฮ้ยเป็นวิธีบอกที่
อ่ามันมันมันเป็น
ถึงหัว
แยบยลมากเลย
สัญญาณ
ฟูแต่ก็รออยู่นะจ๊ะ
เออ
ใช่ใช่
เออ
เพราะเดี๋ยวยังไงฟูอีกแน่ๆเออ
แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดฉีด Fin in Black ล่ะ mood ไหน
ของผมเนี่ยจะเป็น Fin in Black ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเพชรจ้าใช้เอง
ใช่ผมใช้เอง
แล้วเราต้องฉีดด้วยไหม
ผม
ผมว่าเขาฉีดแล้วอะ
ผมฉีดตลอดอยู่แล้วเวลาออกไปข้างนอกหรืออยู่บ้าน
อืม
อ่า
ใช่ครับ อ่า
คือแต่เราอะเป็นคนทำงานเป็นคนออกไปนู่นนี่แต่แต่น้องอะมันต้องเลี้ยงลูกใช่ไหม
ครับ ใช่เราก็จะตกลงกันเลยว่าเมื่อไหร่ที่ เธอมีกลิ่นเนี้ยออกมามันเป็นสัญญาณเลยนะว่าเธอพร้อม
เออ
เพราะปกติเขา
เออ
อ่า
ฉีดอะปกติคนที่เป็นแม่ให้นมอยู่เขาจะไม่ค่อยฉีดกันเพราะว่าบางทีโดนตรงนี้โดนตรงนั้นเด็กมาดูดมาซบมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
อ่าฮะ
เด็กจะแพ้ถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องพร้อม
เขาต้องพร้อม
ใช่ครับ
เขาต้องพร้อมใช่ใช่
จริงเออมันใช่เลยนะเออ
ใช่
ถึง
พอฟังแล้วมันรู้สึกนะ
แล้วพี่พุทธล่ะ พี่พุทธอ่ะ
อ๋อของผมอะฮะเบิกน้ำหอมบ่อยมากครับ
แหม
โอ้โห
โอ้โหพูดแล้วทำเป็นเหนือโธ่
อ้าวจริงๆเขาใช้จริงนะ
ใช้จริงผม
ไม่ไอ้
เขาใช้จริง
ใช้ทุกวัน
ใช้จริงอ่ะรู้แต่มันพูดว่า เบิกทุกวันแสดงว่ามันบ่อยไง
เ
เอ
มันมัน
ออ
อเบิกไปฝากคนอื่นๆ
ชอบอะไรในมาดามฟิน ชอบอะไร
จริงๆผมเนี่ยใช้มาเยอะ
อืม
นะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นเลยที่น้ำหอมสามารถมา mix กลิ่นกันได้
อืม
ใช่
แล้วเมื่อมาโดนกับเหงื่อของเราเนี่ยกลิ่นเขาจะเปลี่ยนมาเป็นกลิ่นของผม
อืม
อืม
ครับ
อ่าอย่างพุทธฉี่ของพุทธไปอ่า
ใช่
ก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
เพราะ ผม
ใช่ครับ
ไปออกกำลังกายเหงื่อออกมาก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ
อืม
เออ
เขานี่เป็นแบบเสน่ห์ของ Madame fin เลย
จริงครับอันนี้
อืม
อ่า
คือชอบมาก
อืม
อืม
ดาราใช้เยอะมากเลยเนาะ
โอ้ผมว่า
ใช้
มาก
ผมว่าเกือบทั้งวงการแล้ว
ครับ
ใช่ครับแล้วของเขาดีจริงๆคุณภาพ
ตอนนี้ลามไปถึงพวกช่างหน้าช่างอะไรนู่นนี่แล้ว
อ่าใช่ใช่
คือมันดีมากอ่ะพูดกันง่าย
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยดาราใช้เนี่ยมาโฆษณาหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะพวกเขาใช้จริงๆ
ใช้จริงครับ
แล้วมีคุณสมบัติแบบที่พวกเขาเล่าจริงๆ
ๆอืม
สามารถที่จะผสมกลิ่นจากสามกลิ่นเนี่ยแตกออกมา เจ็ดแปด กลิ่นได้เลยและเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของใครของมัน
แล้วแต่เราเลย เออ
ใช่ครับ
ป๋ามาขนาดนี้ถ้าป๋าไม่มีโปรนี่คือป๋าออกจากที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะ
โอเค
หรือป๋าออกไปเลยดีกว่าเออ
วันนี้ผมจัดโปรให้ มีมีวันนี้ฟังแล้วต้องว้าวต้องกรี๊ดเลย
ว่ามา
เออ
ผมมาในแบบฉบับสองแถมห้าเลยวันนี้โอ้โห
ว่ามา เออ
ต้องฟังดีๆเพราะมีเฉพาะในรายการนี้เท่านั้น
อุ้ยอุ้ยครับผม
อ่าฟังดีๆนะครับวันนี้ถ้าซื้อน้ำหอม Madame fin สองขวดปกติราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ แต่เราไม่ขายครับวันนี้เราให้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรมาตอนนี้นะครับตอนนี้โปรโมชั่นที่บอกไปสองแถมห้านั่นก็คือจะแถมน้ำหอม Madame fin ให้อีกหนึ่งขวดนะครับและยังมีโลชั่นดอกไม้ให้อีกสองหลอด และสบู่ตัวหอมอีกสองก้อนครับซึ่งถ้ารวมเจ็ดอย่างนี้มูลค่า หกพันสองร้อยสามสิบ บาทแต่วันนี้ครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตามที่ผมบอกไปนะครับถ้าสนใจนะครับรีบ add ไลน์มานะครับทาง ไลน์ แอด แอดฟินสิบหกครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ครับ
เอ
สองแถมให้ที่ผมบอกปะล่ะอ่า
อ เออ มีสบู่มีน้ำหอมมีครีม
ใช่
แล้วครีมเขานะมันหอมมากเลยนะ
หอมมาก
จริงๆถ้าอยากให้หอมคุณผู้ชมหอมติดทนนานมากเลยเฉพาะโลชั่นน้ำหอมนะคุณผู้ชมขาสองหลอดนี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยเนี่ยที่ทากันเนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลย
และติดทนด้วย
ใช่
คุณผู้ชมอยากเข้าไปหอมไปชอนชัยหนุ่มๆหมดเลยดูอีโจ๊กทำท่า
ทาไหมครับตัวเอง
เอาเลยครับมาเลยฮะตัวเองคือที่ผมชอบด้วยนะคือทางเจ้าของเขาเนี่ย
เออฮะ
คือเราก็เป็นนักธุรกิจ ถูกไหมครับอ่าเวลาที่เราทำ
น้องทราย
เออ
ธุรกิจหรือทำ business อะไรเนี่ยสินค้าเนี่ยต้องมีคุณภาพก่อน
เออ
อ่าเมื่อมีคุณภาพแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นใจแล้วเราจะกล้าที่จะ
โอ้ย
เปิดตลาดออกมาเมื่อพอดังปุ๊บเขาถึงกล้าทำการตลาด
ครับ
อ๋อ
นะครับมันมัน
จริงๆน้องทรายเป็นนักธุรกิจผู้หญิงที่เก่งมากเขาเลือกหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสและได้รับการรับรองจากสถาบันอิฟราจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเพราะ
ฝรั่งเศส
นี่
ฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำหอมที่คนไทยทำแล้วขายในประเทศไทยด้วยคุณภาพน้ำหอมที่เป็นอินเตอร์แบบนี้มี Madame fin ที่เดียวคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้มาขนาดนี้ต้องโปรค่ะจัดโปรอีกหนึ่งรอบด่วน
นี่
จัดไปครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นโปรสองแถมห้า
ครับ ครับผม
นะครับฟังดีๆนะครับได้น้ำหอมสองขวด เราแถมน้ำหอมให้อีกหนึ่งขวดนะครับและยังมีครีมนะครับ
อือฮึ
ดอกไม้เนี่ยนะครับ ให้อีกสองหลอด
นี่โลชั่นนะอืม
แล้วก็มีสบู่ก้อนตัวหอมให้อีกสองก้อนครับครับ
นี่
อ่า add ไลน์มาครับแอด
ครับผม
ฟินสิบหกครับหรือว่า
ครับ
หรือโทรที่
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ครับ
ครับผมนี่ก็รับกันไปเต็มๆแบบนี้นะสนใจก็โอ้โหรีบหน่อยแล้วกัน
นี่ ต้องรีบต้องรีบเฉพาะรายการนี้รายการเดียว
โอ้โหตัวหอมหมดเลยนะ
เนี่ยตอนแรกมาก็หล่ออยู่แล้วนะ
ติดต่อได้เลย
เออ
พอเขามาฉีดอะไรในรายการผมมองหน้าครับผมอยากเป็นเมียเขาเลยนะ
มานั่งนี่มาโจ๊กมา
ฮะ
มานั่งนี่มา
คุณผู้ชมถ้าใคร
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น
ถ้าใครอยากจะเป็นเมียเพชรจ้านะคะศูนย์
โอ้โห
สอง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ยังครับพี่ยังครับ
ศูนย์ สาม สามค่ะ
เออเออจะได้หอมจะได้
โอ้อันนี้โทรหนักเลย
ใครได้เป็นเมียพี่เพชรจ้านะผมบอกเลยว่าชีวิตคุณจะสุขสบายเพราะว่าเขาเปย์ไม่อั้นจริง
หอม เออ
เออเออ
โอ้โห
อ่ะวันนี้
ๆขนาดวันนี้โปรเขายังเปย์ไม่อั้นเลยนะ
อิจฉา
เออ
ครับ
นิวเคลียร์คุณผู้ชมค่ะอิจฉามากเลยเออฮะ
เออสุดยอดเลยนะเอาวันนี้ก็รับกันไปเต็มๆนะสำหรับโปรนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อ้าวไปแล้วค่ะขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับพี่เพชรจ้า
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพี่พุทธ
ขอบคุณ
เจ๊มาก
ครับ
ครับ
พบกับพ่อบ้านงานเข้านะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงห้านาทีถึง เก้าโมงครึ่งนะครับทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะครับกับพ่อบ้าน
งานเข้
งานเข้าสวัสดี
สวัสดีครับ
า
ค่ะ
สวัสดีครับ